สวนสุนันทา สวนสุนันทานะครับเคยเป็นเขตพระราชฐานชั้นในของพระราชวังสวนดุสิต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของพระภรรยาเจ้า และก็เจ้าจอม เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้ว โดยพระองค์ก็มีพระราชประสงค์ ให้สวนนี้มีลักษณะเป็นสวนป่า จึงโปรดเกล้าให้หาพันธุ์ไม้ดอก ไม้ผลที่ดี และก็หาได้ยากนานาชนิดมาปลูกไว้ในสวนแห่งนี้ด้วย ที่มาของชื่อสวนแห่งนี้มาจากชื่อสวนของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งมีชื่อว่าสุนันทาอุทยาน และพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี พระมเหสีซึ่งเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ แต่ทว่าพระองค์เสด็จสวรรคตไปเสียก่อน การก่อสร้างพระตำหนักและก็ตำหนักในสวนสุนันทา จึงมาเริ่มก่อสร้างใหม่ในรัชกาลที่หก โดยพระองค์ก็ได้ทรงพระราชดำริว่า สถานที่ในพระบรมมหาราชวังชั้นในคับแคบ ไม่เหมาะสมจะเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายใน จึงโปรดให้สร้างพระตำหนักและก็ตึกในบริเวณสวนสุนันทาขึ้นอีกหลายหลัง และก็โปรดให้เป็นที่ประทับของพระมเหสีเจ้าจอมมารดา เจ้าจอมและก็พระราชธิดา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จำนวน สามสิบสอง ตำหนัก แต่ทว่าพระตำหนักของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั้น ได้มีการหยุดการก่อสร้างเมื่อมีการก่ออาคารมาถึงฐาน อันเนื่องมาจากทรงโปรดที่จะประทับที่พระตำหนักพญาไท จึงได้มีการแก้แบบและก็ก่อสร้างเป็นท้องพระโรง โดยมีนามว่าพระที่นั่งนงครานสโมสร ส่วนสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีนะครับ พระพันวษาอายิกาเจ้า และก็สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี ก็เสด็จมาประทับที่พระตำหนักในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะเสด็จไปประทับที่วังของพระราชโอรสเป็นการถาวร โดยพระราชทานพระตำหนักเป็นที่ประทับแก่เจ้านาย ที่อยู่ในความดูแลของพระองค์ จึงทำให้พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัตดา เป็นองค์ประธานของสวนสุนันทาจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ